มันยังไม่จบหรอกนะ อะไรกัน นั่นมันอะไรกันน่ะ มหาสัตตาวุธนั่นช่างแข็งแกร่งยิ่งนัก มหาสัตตาวุธนั่นไม่ได้ด้อยไปกว่ามหาสัตตาวุธของศิษย์พี่ใหญ่เลย มันเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงได้มีมหาสัตตาวุธที่ทรงพลังขนาดนี้ เป็นไปได้ยังไงกัน เจ้ามีพลังเพียงเท่านี้เองอย่างนั้นเหรอ หน่อย เจ้าดูถูกข้าเกินไปแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉู่เฟิงจะแข็งแกร่งขนาดนี้ นี่มันคือการต่อสู้ของยอดอัจฉริยะแล้ว บรรพชนพูดถูก ท่านพูดถูกแล้ว ในที่สุดความหวังของปลาพฤกษาคามใต้ที่พวกเรารอคอยก็ปรากฏแล้ว การรอคอยอันยาวนานของพวกเราในที่สุดมันก็เกิดผลแล้ว มหาสัตตาวุธนั่นไม่ได้ด้อยไปกว่าดาบผนึกมารเลย บ้าเอ๋ย ข้าไม่เชื่อหรอกว่าข้าไม่อาจจะเอาชนะเจ้าได้ในวันนี้ เหอ ความรู้สึกนี้หรือว่าจะเป็นนางฝึกปือสัตว์ตามวิชานั่น ข้าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพลังของนางถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ นี่มันจะต้องมีผลจากสารมืดต้องห้ามไม่ผิดแน่ ข้าขอดูหน่อยเถอะว่าเจ้าจะรับการโจมตีของข้าได้ยังไง ดูเหมือนว่านางจะทุ่มสุดตัวแล้ว เคล็ดวิชานี้ข้าเป็นคนคิดค้นโดยการใช้ประโยชน์จากลักษณะโดยเฉพาะตัวของดาบผนึกมาร นี่จะเป็นครั้งแรกที่ข้าจะใช้มัน มันยังไม่มีชื่อ แต่ว่าวันนี้ข้าจะเรียกมันว่า จงรับไปซะ ดาบผนึกมารสังหารมังกร เคล็ดวิชาของศิษย์พี่ใหญ่ถูกทำลายแล้วอย่างนั้นเหรอ ไปดูกันเถอะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ศิษย์พี่ใหญ่พ่ายแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอ เจ้ายังอยากจะสู้ต่ออยู่หรือไม่ เจ้าจะยอมพ่ายแพ้ตอนนี้ หรือว่าจะให้ข้าทำให้เจ้าออกจากวงกลมในนั้น ข้ายอมรับว่าเจ้าแข็งแกร่ง แต่การประลองนี้เดิมพันด้วยเกียรติของข้า ข้าจะไม่มีทางยอมแพ้เจ้า เจ้าต้องการให้ข้าทำให้เจ้าออกจากวงกลมในนั้นสินะ มันไม่ใช่ข้าที่จะออกจากวงกลมชั้นใน แต่เป็นเจ้าที่จะออกจากวงกลมชั้นนอก เด็กหญิงคนนี้ช่างทรงพลังยิ่งนัก ดูเหมือนว่านางจะทุ่มสุดตัวแล้ว